ไปต่อกันที่จังหวัดพัทลุงนะคะ โดยรัฐมนตรีว่าการโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะได้ลงพื้นที่ไปที่พัทลุงนะคะ ลุยน้ำค่ะมอบถุงยังชีพให้กับผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็ผู้สูงอายุถึงหัวบันไดบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ โดยมอบกว่า หนึ่งพัน ชุด แล้วก็เร่งฟื้นฟูเยียวยารับฟังปัญหาเพื่อเสนอรัฐบาลนำไปแก้ไขต่อไปค่ะ นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่ สาม อำเภอจังหวัดพัทลุงค่ะเพื่อเยี่ยมเยียนให้กำลังใจ และมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพัทลุง สาม จุด ที่ปัจจุบันยังคงมีน้ำท่วมขัง ได้แก่สำนักสงฆ์ท่าประดู่ทองหมู่ที่ ห้า ตำบลพนางตุง อำเภอควนขนุน มอบถุงยังชีพผู้ประสบภัยน้ำท่วมจำนวน สามร้อยสิบ ชุดพื้นที่บ้านดอนแบกหมู่ที่หนึ่ง ตำบลปรางหมู่ อำเภอเมืองพัทลุง พื้นที่ดังกล่าวนะคะ เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำน้ำท่วมซ้ำซาก ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนจำนวน หกสิบ ครัวเรือน และมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนหมู่ที่สอง ตำบลหานโพ อำเภอเขาชัยสนอีกจำนวน หกร้อยสามสิบ ชุด
โอกาสนี้นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ลุยน้ำมอบถุงยางชีพให้กับผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถที่จะออกมารับได้ด้วยตนเองพร้อมพบปะพูดคุยรับฟังปัญหาเพื่อนำไปแก้ไขทั้งนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้เป็นการนำความห่วงใยจากรัฐบาลที่นำโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีมายังผู้ประสบภัยทุกคนพร้อมยืนยันหลังจากนี้รัฐบาลพร้อมเร่งช่วยเหลือทั้งเรื่องการฟื้นฟูและมอบเงินเยียวยาให้เร็วที่สุดโดยการลงพื้นที่ด้วยตนเองทำให้ได้เห็นปัญหาในพื้นที่ซึ่งจะนำข้อมูลทั้งหมดรายงานต่อนายกรัฐมนตรีเพื่อหาแนวทางในการช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาต่อไปค่ะ